สวัสดีครับทุกคน วันนี้เย็นวันศุกร์นะครับที่ 19 วันนี้มาทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้น้องยาดา เป้าหมายเหมือนเดิมนะครับ 4 กิโลนะครับ หลังจากเมื่อวานก็เป้าหมาย 4 โลนะครับวันนี้เป้าหมายเหมือนเดิม
8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
4 กิโล
โปรดไปใช้สิทธิ์ของท่าน
วันนี้มีคู่วิ่งนะครับ แม่นุชมาวิ่งเป็นเพื่อนนะครับ
ไปเลือกเอาคนดี มีวิสัยทัศน์อันกว้างไกล
พ่อวุฒิและพี่ชานนท์
เข้ามารับใช้พ่อแม่พี่น้องเขต2 ของตำบลแม่งาย
service เหมือนเดิมนะครับ
อันประกอบไปด้วย แม่ค่อนบ้านสันบ้านใหม่
เหมือนเดิม